วันนี้ผมจะพาทุกคนมาถ่ายรูปแนววินเทจกับกล้อง มิเรอร์เลส ตัวนี้ครับ feel ฟิล์มแบบกล้องฟิล์มจริงๆเลยกับ Fujifilm X-Half
คลิปทั้งหมดในวันนี้นะครับจะเป็นข้อมูลในการใช้งานจริงในแต่ละโหมด ถ่ายแบบแสงปกติ แล้วก็แสงแฟลชโหมด auto แล้วก็ manual การถ่ายวิดีโอกลางคืนจากกล้องตัวนี้ เอฟเฟกต์แสงรั่วต่างๆ และที่สนุกที่สุดก็คือการถ่ายเลียนแบบกล้องฟิล์มจริงๆนั่นเองครับ
จับแรกๆนี่ผมชอบมากๆเลย คือมันเล็กแล้วมันก็เบาเป็นกล้อง mirrorless ด้วยนะ feel ของเขาเนี่ยก็คือเหมือนกับการจำลองกล้องฟิล์มเอามาใช้ ถ้าเกิดว่าใครเคยถ่ายกล้องฟิล์มเนี่ยจะรู้ว่ากล้องฟิล์มเนี่ยมันมีเสน่ห์ตัวนี้ทำได้ดีมากๆ และนางแบบของเราในวันนี้ก็คือน้องออยครับ แต่งตัวมาแบบวินเทจมาก feel แบบ luxury นิดนึงก็แล้วกันนะจะได้เออ luxu กล้องตัวนี้เหมาะกับการไปถ่ายวันสบายๆถอดสมองไปเลยนะครับ ถ่ายแบบไม่ต้องคิดอะไรมาก เซตค่าให้มันแบบง่ายที่สุดจะดูออกมาวินเทจแล้วก็ภาพมันจะดู real ถ่ายแบบเผลอบ้าง candid บ้างอะไรประมาณนี้ไปไปดูกัน ตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนฟิล์มได้นะครับเป็น character ของแต่ละฟิล์มที่เราอยากจะใช้สไลด์เปลี่ยนได้เลยนี่เราใช้บ่อยๆกันนี่คลาสสิกอันนี้ผมจะถ่ายให้ง่ายที่สุดก่อนนะครับ ตอนที่ผมใช้โหมด P เลยนะ แบบ auto ทุกระบบเลยนะ ปรับระดับแสงด้านบนตรงนี้ให้มันพอดีกับที่เราจะใช้ ถ้าเรากลัวมัน over เกินไปอ่ะก็ให้ลดลงมาหน่อย character คือเราถ่ายแนวนอนเราจะได้ภาพแนวตั้งถ่ายแนวตั้งมันจะได้แนวนอนนะ ก็เหมาะกับการแบบเอาไปโพสต์โซเชียลได้เลยแนวตั้งโอเคนางแบบอยู่ตรงนี้เลย หันมาแบบว่าอะไรนะ จับแว่นจับขาแว่นอ่าโอเค เปลี่ยนจากโหมด P เป็นโหมด manual และคำนวณพวก speed shutter ด้วยตัวเองเดี๋ยว F เราก็แบบว่า F ต่ำเลย ไอ เอส โอ นี่เรา auto เล่นแค่ speed shutter ก่อน พอดีกับช่วงแสงก่อน เดินแล้วก็แบบหันหน้าให้แบบมีแสงเข้าหน้านิดนึง มองไปทางโน้นอะไรเงี้ย ถ้าเราจะดูภาพที่เราเพิ่งถ่ายไปเมื่อกี้เนี้ยเราก็กดตรงนี้หนึ่งทีนี่ เราก็จะเห็นภาพเมื่อกี้เลย แต่ถ้าอยากดูภาพทั้งหมดก็กดไปที่ play อยากดูแบบรวมทั้งหมดก็กดตรงนี้เลย สไลด์เลื่อนเอา กลับมารูปเดียวเหมือนเดิมก็กดตรงนี้นะครับแล้วก็ขยายได้นะ ใช้ได้ดีเลยนะครับ touch screen ใช้ได้จริง เปลี่ยน character ของฟิล์ม simulation ตรงนี้กันนะว่ารูปเดียวกันเนี่ยความรู้สึกกับโทนสียังไงบ้าง เริ่มจากคลาสสิกก่อนแล้วกันอ่ะเปลี่ยนสไลด์นะครับเอาภาพเดียวกันแล้วเทียบกันหลายๆอันเลยอันนี้เป็นขาวดำไปเลยนี่
เบื้องต้นในคลิปนี้นะครับ ส่วนหนึ่งผมก็จบหลังกล้องตามนี้เลยนะ อาจจะแค่ปรับมืดสว่างหรือว่าลดไฮไลท์นิดหน่อยในบางรูปก็ใช้ได้แล้วครับ
แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ถนนเจริญเมือง อันนี้ก็เป็นถนนหลักของเชียงใหม่เลยนะ บอกเลยว่าตรงนี้มีความวินเทจมากเพราะว่าหน้าร้านเนี่ยเก่าๆเนาะเออเขาไม่ได้แบบ renovate อะไรกันมาก หรือถ้าเกิดว่าเขา renovate เนี่ยเขาก็จะทำแบบสไตล์วินเทจเลย เพราะว่าเส้นนี้เขามี character แบบนี้ ถ้าใครอยากถ่ายแนววินเทจก็มาถนนเส้นนี้ได้เลย
ขอบคุณร้าน ZoomCamera สาขาเซ็นทรัลเฟสติวัลครับ
จับโฟกัสดวงตาด้วยนะ ฟิล์มนี้ต้องถ่ายหน้าร้านนี้เท่านั้น เดี๋ยวมาลองเปิดแฟลชกันจริงๆแล้วกล้องเนี่ยผมชอบมากเดี๋ยวมันจะมีถ่ายช่วงที่มืดๆนะครับเปิดแฟลชสวยแต่ว่ากลางวันแบบนี้เปิดแฟลชก็ดีถ้าเกิดว่าหน้ามันมืดแล้วมันย้อนแสงนะแฟลชตัวนี้นวลมากบอกเลยไม่แข็งนะใช้ได้ดีเป็นย้อนแสงแล้วกันนี่ย้อนแสงแล้วหน้ามันจะแบบมี feel มืดๆแต่ว่าผมจะอัดแฟลชเข้าไปมีแสงขึ้นในหน้าไม่มืดเกินไปแล้วก็แฟลชไม่แข็งอ่ะเก็บป้ายถนนเก็บ location บรรยากาศรอบๆไปด้วยผมว่าอันนี้มันทำให้ภาพที่เราไปโพสต์เนี่ยเฮ้ยมันดูแล้วมันมีเรื่องราวมากขึ้นอยากจะให้ข้างหลังเนี่ยมันชัดเนี่ยอยู่ติดๆกับผนังได้เลย Depth of Field หรือว่ามีเบลอเล็กน้อยก็ให้ตัวแบบเนี่ยขยับออกมานะถ่ายประมาณครึ่งตัวแบบนี้แล้วก็อยู่ห่างจาก background ใช่ไหมละลายให้เรานิดหน่อยนะครับอัดแฟลชตรงนี้ชอบอ่ะใส่แฟลชแล้วแบบเออ ทำให้มันดูดีขึ้น ระยะเลนส์เนี่ยครับถ้าเกิดว่าใครชินกับกล้องมือถือนะมันจะอยู่ที่ระยะประมาณ หนึ่งจุดสองเอ็กซ์ จะไม่ได้กว้างมากแต่ก็ไม่ได้เป็นระยะ portrait ซะทีเดียวนะครับ
สองฝั่งถนนตรงนี้ก็เดินถ่ายเพลินๆได้เลยครับ
เจอแดดสวยสวยสวยให้แดดมาลงลงคอได้นิดหน่อยหมดแดดแล้วกับฝั่งและความสนุกของกล้องนี้นะครับก็คือการลุ้นแบบกล้องฟิล์มจริงๆเพราะว่าเขาจะทำงานเหมือนกล้องฟิล์มเลยถ่ายให้ครบก่อนถึงจะดูภาพได้แต่อย่างดีที่มันกำหนดได้นะครับว่าจะเอาจำนวนเท่าไหร่พอเข้าโหมดฟิล์มเนี่ยมองไม่เห็นรูปนะหน้าจอเนี่ยไม่มีละอาศัยมองผ่านช่องมองภาพเท่านั้นนะกะเอานะทุกคน ถ้าเป็นโหมด manual เนี่ยจะแบบหมุนตรงนี้แล้วข้างหลังก็จะแบบเขาจะเป็นระยะเป็นเมตรให้ว่าระยะเท่าไหร่เป็นทางรอดที่ดีก็ เอ เอฟ ละกันก็ยังถือว่าโอเคเฮ้ยจริงๆมันตั้งวันที่อะไรได้นะแต่ว่าไม่ได้ตั้งมาก่อนไม่เป็นไรนะวันที่ก็มั่วๆไปแล้วกันเอาเอา mood เอา mood มันถ่ายให้ครบสามสิบหกรูปก่อนนะ รูปแรกก็ขึ้นเลขหนึ่งจนกว่าจะครบสามสิบหกรูปเราต้องเข้าแอปเพื่อล้างถึงจะได้ดูถ่ายฟิล์มเราต้องกรอฟิล์มก่อนถ้าไม่กรอฟิล์มมันยังถ่ายต่อไม่ได้ลืมไปเลย
ใช่มันต้องดึงนี่ก่อน
ดูสิว่าใช่หรือเปล่า สองรูปแล้วเรียบร้อยเดาอย่างเดียวเลยเฮ้ยแต่จะเป็นสมัยก่อนเราซีเรียสมากเลยเพราะว่ากว่าถ่ายแต่ละรูปอะม้วนหนึ่งมันมีมูลค่าไงแต่อันนี้คือแบบม้วนหนึ่งเราถ่ายไปเรื่อยๆอะถ่ายแล้วมันถ่ายใหม่ได้ตาแบบมามองกล้องแบบเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่มันเท่ดีก็กลับมามองช่องมองภาพแบบนี้ก็แบบเออมีลุ้นเหมือนกันสุดยอดนี่คือแบบว่าไม่ไม่เคยมี
ได้เก็บเก็บ
feeling นี้แบบ นานมากอะ
ลืมไปแล้ว
ลืมไปแล้วกล้องที่เป็นแบบต้องเปิดแล้วแบบมองช่องนี่มันจะเป็นกล้องแบบกล้องฟิล์มที่มันราคาแบบถูกๆอ่ะโห feel นั้นเลยกลับมาเลยอ่ะตอนเป็น auto เขาก็บอกระยะนะทุกคนมันจะวิ่งปึ๊บไปมันก็จะเป็นวิวภูเขาอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าถ่ายโหมดเนี้ยก็พยายามให้ตัวแบบอ่ะอยู่ตรงกลางแล้วก็อยู่ตรงหน้าเข้าไว้อ่ะแต่ดีถ้าเล่นแบบว่าเป็นระยะ foreground นี่อาจจะแบบยากหน่อย
เมื่อถ่ายโหมดฟิล์มเสร็จแล้วก็มาล้างรูปกันครับ โดยเข้าไปที่แอป X-Half แล้วก็ทำการเชื่อมต่อครับ เชื่อมต่อง่ายนะ อ่ะ เลือกล้างฟิล์ม เขาก็จะค่อยๆเรียงม้วนฟิล์มออกมาให้เราดูแบบนี้ก่อน พอนำเข้าครบแล้วเนี่ยเขาก็จะค่อยๆล้างทีละรูปครับ อย่างรู้นะบอกเลย และนี่คือรูปที่เราได้ครับ จริงๆแล้วชอบทุกรูปเลยนะครับ แล้วก็ย้ำอีกทีนึงนะว่าผมไม่ได้แต่งโทนเพิ่มเลยนะครับ อันนี้หลังกล้องแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆเลยนะ ตอนเราเล็งเนี่ยอาจจะโฟกัสช้านิดนึงก็ใจเย็นๆครับ อ่ะ เดี๋ยวไปเล่นเอฟเฟกต์กัน
ตอนนี้เราก็ได้เป็น feel แสงรั่ว ถ้าจะเอาโหมดเนี้ยสวยๆนะ ผมว่าเป็น auto ไปเลย ให้มันโฟกัสได้อยู่ในช่วงที่แบบว่าแรงที่เราแบบไม่ได้ปล่อยให้มันสว่างเกินหรือจะเพิ่มไปเลยก็ได้ ก็ได้อีก feel นะว่าปรับใครไม่อยากให้มันสว่างมากเกินไปก็ปรับประมาณนี้
ตรงนี้คือทางขึ้นร้าน Building A เชียงใหม่ครับ เป็นคาเฟ่อยู่ด้านบน ตึกนี้คือตึกอนุสารณ์ครับ โซนนี้คนเชียงใหม่เขาจะเรียกกันว่าสันปะข่อย ลองเปลี่ยนฟิล์ม simulation เป็นโทนนี้ก็สวยดีครับ แต่อันเนี้ยเปลี่ยนเพลินไปหน่อยจำไม่ได้ว่าใช้ฟิล์มอะไรครับ คือโซนเนี้ยทุกร้านพร้อมใจกันทำแบบวินเทจหมดเลยนะ วันนี้ผมไม่ได้ขึ้นไปคาเฟ่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวคราวหน้าจะทำคลิปถ่ายบนคาเฟ่ให้ดูนะ ตอนนี้เริ่มมืดแล้วครับ เหมาะกับการใช้แฟลชเลย โซนตรงนี้ก็คือข้างหลังร้านเองนะครับ เดินมานิดเดียว
ตอนนี้ถ่ายกับรถเนี่ยผมใช้เป็นโหมดขาวดำนะครับ feel ดีมาก
โอ้ยสวย
ดูดิ คุณนายเจ้าของรถจ้า
วินเทจสุดๆ
สุดๆ
โหมดฟิล์มขาวดำนี้บอกเลยว่า the best เลยครับ
เราล็อก F ไว้แล้วก็เลือกให้เขาทำงานเป็น Auto ไอ เอส โอ กับ Auto Speed Shutter อ่ะ อยากได้เป็น feel เดินเบลอเบลอน่าจะได้เบลออยู่แหละ manual แล้วกัน ก่อนพี่ไปเบรกคลาสสิกก่อน
ตรงนี้ผมก็ใช้ speed shutter ประมาณหนึ่งต่อยี่สิบครับ
หันหน้าไปทางเนี่ยนิดๆเออกำลังสวย
ปกติเวลาเราถ่ายรูปเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่ามันมี noise หรือว่า grain เนี่ยเราจะซีเรียสใช่ไหม
เล่นแฟลชจะมีการแบบบิดเล็กน้อย มีความหมุนหมุนเล็กๆ เออ
แต่พอใช้กล้องอันเนี้ยมันกลายเป็นแบบเออดูเป็น character ฮะ คือรูปมันดูมีค่าทุกใบเลยครับ ถ้าเป็นปกตินี่คือลบทิ้งไปแล้วครับ อันนี้ถ่ายด้วย speed ต่ำเปิดแฟลชแล้วก็มีการบิดกล้องเล็กน้อยครับ คือต้องบอกก่อนว่าเจ้าแฟลชตัวนี้มันยิงไม่ไกลมากนะ ต้องอยู่ระยะใกล้ๆครับ แต่ก็อย่างที่ผมบอกแม้คือแฟลชมันไม่แข็งอะถึงแม้เราจะใช้โหมด auto นะครับเขาก็สามารถควบคุมแสงได้แบบดีเลย ส่วนหน้าร้านตรงนี้ก็คือร้านนาลาลาบาร์ครับ ค่า f stop ก็ให้มาถึง สองจุดแปด เลยครับ ถ่ายที่ speed shutter หนึ่งต่อห้าสิบ กลางคืนก็โอเคนะ เดี๋ยวขอขยับเข้าไปในร้านนาลาลาบาร์สักหน่อยครับ บอกเลยว่าที่นี่ feel ดีมากๆเลยนะ แล้วยิ่งพี่เจ้าของร้านเนี่ยแต่งตัวแนววินเทจด้วยนะครับ โอ้โห เข้ากันเลย คือแบบดูแล้วแบบเออหลงยุคเหมือนเข้าไปในยุคเก่าจริงๆอะสำหรับมือใหม่ที่จะเอาไปใช้นะครับ กล้องตัวนี้ผมก็ถือว่าถ่ายสนุกเลยนะ ส่วนสำหรับตากล้องมืออาชีพเนี่ยมันคือการถ่ายรูปแบบพักผ่อนจริงๆนะ คือปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาตินะครับ แล้วก็ปล่อยให้เป็น character ของเขาไปเลย อย่างเอฟเฟกต์แสงรั่วเนี่ยเราไม่มีทางคาดเดาได้เลยครับว่ามันจะโผล่มาแบบไหน เขาจะคำนวณใส่มาให้เองเลย เพราะว่าตามหลักการของฟิล์มก็คือมันมีการที่แสงเนี่ยมันลอดเข้าไปโดนเนื้อฟิล์มในระหว่างการถ่ายหรือว่าการล้างฟิล์มครับ
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายโหมดวิดีโอกันนะครับ เกือบลืมเลย แต่ว่าตอนนี้มันมืดแล้ว อันนี้ความละเอียดของเขาเนี่ยให้มาเป็น Full เอช ดี ไม่ถึง
ค่ะ
โฟร์ เค นะ แต่คิดว่าน่าจะพอใช้ กลางคืนเนี่ยเปิดโหมดถ่ายวิดีโอปุ๊บ ปิดไฟก็ได้ มันเปิดไฟไว้แบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปลองถ่ายกันแบบนี้ว่าให้เปิดไฟแล้วแบบถ่ายออกมามันจะเป็นยังไง
ไฟที่เปิดค้างไว้เนี่ยก็คือแฟลชของเขาครับ มันก็จะไม่ค่อยสว่างมากนะ แต่ว่ามันก็ใช้ได้ครับ ก็ขอให้อยู่ในที่ที่มันมีแสงสว่างโดยรวมสักหน่อย ก็พยายามอยู่ห่างไม่เกินสามฟุตครับ ถ้าไกลกว่านั้นน่าจะไม่ถึงละ อ๋อ ลืมบอกไปในแก้วอันนั้นน้ำเปล่านะครับ เอามาแอปเฉยๆนะ อ่ะ ไปดูไฟล์วิดีโอกันครับ ก็ถือว่าเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี ที่ใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ขนาดถ่ายตอนกลางคืนนะ นอกจากจะถ่ายคนแล้วเนี่ยถ่ายสถานที่ถ่ายสิ่งของต่างๆ ผมว่ามันก็ใช้ได้เลยนะครับ และอันนี้ก็จากหลังกล้องเลยครับ ไม่ได้แต่งเพิ่มอะไรเลย
ถือว่าเป็นกล้องตัวเล็กๆที่แบบว่าพกพาไปถ่ายที่ไหนก็ได้ ดู mood real ๆอ่ะ mood แบบสบายๆ คือแบบถอดสมองถ่ายกันไปเลย คือเป็นวันพักผ่อน ถ้าเป็นตากล้องนะผมว่าตัวเนี้ยพกไว้ก็เก๋ๆอยู่ มันเท่ แล้วเราต้องแบบเฮ้ยต้องไปซีเรียสไปตั้งค่าอะไรเงี้ย รู้สึกว่าเฮ้ยเราจริงจังมากเกินไป คือถ้าเอากล้องใหญ่มาทุกทีอะไม่ตั้งค่าทำได้ไหม ไม่ได้ไง มันเคยชิน เพราะฉะนั้นกล้องตัวนี้จะบังคับให้คุณถ่ายแบบเบาสมอง
ค่ะ
เออ mood มันใช้ได้ดี ถ้าเกิดว่าเราต้องไปย้อมอีกอ่ะ อันเนี้ยจบหลังกล้องได้เลย
อืม
ความประทับใจดีมาก คนถ่ายไม่เป็นก็ใช้ง่าย
สวยมาก
โอ้ดีไซน์นี่คือแบบแบบวินเทจสุดๆ ผมว่ามันเป็นกล้องที่ได้พักผ่อนอ่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นกล้องใหญ่ในบางทีถ่ายแล้วมันเหนื่อย ใครสนใจนะครับก็ไปดูได้ที่ Zoom Camera นะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ Zoom Camera สาขา Central Festival ด้วยนะครับ ใครไปเชียงใหม่ก็แวะไปดูได้นะ เจ้าตัวนี้อยู่ที่นั่นแน่นอนไปซื้อได้เลยจ้า